โอเคครับพบกันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะมาพามาลองปืนครับนี่ปืนเป็นปืน cz 452 นะครับอันนี้เป็นลูกกรดธรรมดาลูกกรดบ้านๆธรรมดาทำเองครับทำเองกับมือ ติดกล้องเหมือนกันครับทั้งสองตัว ติดกล้องเหมือนกันทั้งสองตัวนี้กล้องกาโมอันนี้กล้องเอ่อ บุสแนล เดี๋ยวเราจะทดลองดูครับอันไหนจะแม่นกว่ากันครับ โดยใช้ลูกนี้ครับ อ่า ซี ซี ไอ ใช้ลูก ซี ซี ไอ นะครับทั้งสองกระบอกเลย เราจะมาลองดูกันครับโอเคครับมาดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกเอา cz สี่ห้าสอง ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะยิงในท่านอนยิงครับดูกันเลยครับ แนะนำ แนะนำเทคนิคในการยิงปืนนะครับมีกฎอยู่สามข้อง่ายๆครับพื้นฐานคือหนึ่ง คือท่ายิง ท่ายิงปืนนี้ต้องเป็นท่าที่มั่นคงนะครับ อ่าท่ายิงต้องมั่นคง และสองคือลมหายใจก่อนเราจะยิงพยายามกั้นลมหายใจก่อนครับ กั้นลมหายใจแล้วค่อยๆปล่อยออก และสามเทคนิคที่สามคือการเหนี่ยวไกครับ เหนี่ยวไกพยายามดึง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 เข้ามาหาตัวไม่ใช่ว่ากระตุกอย่างนี้นะครับแบบนี้เขาเรียกกระตุกนะครับมันจะทำให้ปืนสั่นไม่ตรงเป้าหมายครับจำไว้ดีนะครับการ การหลักการยิงปืนมีกฎง่ายๆอยู่สามข้อแว่นมันฝ้าแล้วไม่ใช่ดีกว่า มันฝ้าแล้ว
เอาใช้ลอยอย่างเดียว
อืมโอเคนะครับเดี๋ยวเราดูเลยครับ ผมยิงเป้าซ้ายมือก่อนครับ ยิงเป้าซ้ายมือก่อนนะครับมันมีสองเป้าทำไว้สองเป้าเป้าหนึ่งเป็นของไอ cz สี่ห้าสองอีกเป้าหนึ่งเป็นเป้าของ ลูกกรดธรรมดาครับผมจะยิงซ้ายมือนะครับเป็นเป้าของไอ cz สี่ห้าสองนะครับ ยุงเยอะ ผมจะยิงอย่างละสามนัดนะครับ cz สี่ห้าสอง สามนัดแล้วก็ลูกกรดธรรมดาสามนัดครับอย่างละสามนัดนะครับมาดูกันเลยครับ เป้ามันเล็กไม่เคย อืม ดูไหม ยังไม่ออก
รู้สึกจะ
ไปแล้วครับนัดหนึ่ง ไปแล้วครับนัดที่สอง มาเลยครับเป็นสามโอเคเป็นการจบ สิ้นสุดการยิงของปืน cz สี่ห้าสอง นะครับเดี๋ยวเราต่อด้วย ลูกกรดบ้านๆธรรมดาเลยครับ โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ซี แซด เอ้ยไม่ใช่ ซี แซด นะอันนี้เป็นลูกกรดลูกกรดบ้านๆธรรมดานะครับทำเองกับมือแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะยิงเป้าขวามือนะครับผมทำไว้สองเป้ามีเป้าขวากับเป้าซ้ายอันนี้จะยิงเป้าขวามือครับ เมื่อกี้ยิงเป้าซ้ายไปแล้ว มือสั่นใช่ไหม มือสั่นนิดๆนะครับ เริ่มมันเริ่มเหนื่อยแล้วดูเหงื่อผมออกแล้ว <laughs> เพราะอันนี้น้ำหนักเบา รู้สึกว่า cz สี่ห้าสองน้ำหนัก น้ำหนักเยอะกว่ากระบอกนี้ครับนั่นนี่นะ น้ำหนักเบา โอเค เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันเลยนะครับ ที่ไทย อันโอ้อันนี้เข้ากลางเลยเหรอโอ้ไม่ใช่หรอ <laughs> เข้ากลางหรือเปล่าไม่รู้
เข้าขวาเข้าขวา
เออ
ก็ขวาเหมือนกัน
อันนี้เป็นของอ่า ซี แซด นะครับ cz สี่ห้าสองนี่นี่กากบาทผมเล็งตรงกากบาทนี่ครับแต่ส่วนมากจะเข้านี่หมดเลย นี่ลูกกระสุนได้อยู่สักสองลูกตรงนี้ เข้าขวา
เข้าประมาณเดียวกัน
คนมัน
ผมว่าเป็นที่คนเล็ง
เออคนมันคนคนเดียวกันไงถ้าเป็นคนอื่นมันจะอาจจะนั่นกัน อันนี้ของของลูกกรดธรรมดาครับนี่กากบาทอยู่ตรงนี้ครับกากบาทตรงนี้ อันนี้ก็ ถ้าให้คะแนนก็น่าจะเท่ากันนะ
เท่ากันเท่ากัน
อ่า นี่ครับ อันนี้เป็นของ ซี แซด ธรรมดาเอ้ยไม่ใช่เป็นลูกกรดธรรมดา อันนี้เป็นของ
ซี แซด
ซี แซด
ซี แซด ใกล้กว่าประมาณเซนหนึ่ง
ซีแซดสี่ห้าสองอืม ก็ถือว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับโอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าให้พบกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ